สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ตังเมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหากวนใจแบบเมย์ขอบอกก่อนเลยค่ะว่าเมย์เนี่ยเป็นคนที่ขับถ่ายยากมากๆเลยนะคะ บางที 3-4 วันไม่ถ่ายเลย หรือบางทีค่ะเป็นอาทิตย์ที่ไม่ได้ขับถ่ายเลย อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของการกินการนอนอะไรไม่เป็นเวลาค่ะ แล้วก็ส่งผลเสียให้กับร่างกายนะคะ เกิดสิวแล้วก็ผิวหมองคล้ำด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาแบบเมย์นะคะ ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปค่ะ เพราะวันนี้ค่ะเมย์มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยในเรื่องเหล่านี้นะคะ นี่เลยเป็นตัวนี้ค่ะ มีชื่อว่าดาโกรกรีนตัวนี้เลย ดาโกกรีนตัวนี้นะคะ อัดแน่นมาด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลส้มแขกนะคะแอปเปิลไฟเบอร์ ผงมะขามป้อม ดอกคำฝอย ผงสมอพิเภก โอ้โห อัดแน่นมาด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยที่จะมาช่วยปรับสมดุลในการขับถ่ายค่ะ แล้ววิธีรับประทานนะคะก็ไม่ยากเลย เพียงแค่ ก่อนนอนครั้งเดียวค่ะ ธาตุเบาจัดไปเลย 2 เม็ด ส่วนธาตุหนักจัดไปเลย 4 เม็ดจ้า แล้วก็เกิดใครนะคะที่กังวลในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าดาโกกรีนนะคะ ได้รับการจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้รับการประเมินนะคะ จากคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นั่นเอง และที่สำคัญนะคะยังได้รับการตรวจสอบประเมินสถานที่ตามมาตรฐาน GMP อีกด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจดาโกรกรีนเดี๋ยวเมย์จะทิ้งช่องทางการซื้อสินค้าไว้ให้สำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย